สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันกับป้ารัตน์คือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาป้ารัตน์มาฉีดน้ำหมัก สูตรสองในแปลงทดลองแปลงที่สองเด้อจ้า ฉีดน้ำหมักสูตรรักษาหน้ายางตายหนึ่งเพิ่มผลผลิตนั่นล่ะมื้อนี้ก็ฝนตกเช้าใหม่ๆพี่น้อง ป้ารัตน์ก็เลยมาฉีดน้ำหมักใส่ต้นยางอ่ะล่ะพี่น้อง รอบนี้เป็นรอบที่สี่ล่ะน้ำหมักสูตรสอง สูตรบำรุงหน้ายางรักษาหน้ายางตายหนึ่งเพิ่มผลผลิต ของน้ำยางนี่ล่ะจ้า มาติดตามเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง ว่าที่ป้ารัตน์ทดลองใส่ในแปลงทดลองแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนี่ว่าผลลัพธ์สิออกมาเป็นจังใด ต่อไปทั้งหน้านะว่าเฮาสีดไปเรื่อยๆนี่ ต้นยางเฮาสิสมบูรณ์ขึ้นต้นที่ตายหนึ่งก็สิมีน้ำยางออกมาบ่ ก็จังค่อยมาติดตามชมพร้อมๆกันกับป้ารัตน์นี่ล่ะเพราะว่าป้ารัตน์ก็ฮู้ก็ทดลอง ปีนี้เป็นปีที่แรก สีดใส่ขี้ไก่พร้อมเด้อพี่น้อง แปลงนี้เอาขี้ไก่ลง ก็เลยสีดขี้ไก่ที่เฮาโรยไว้พร้อมเด้อพี่น้อง ป้าป้าป้าไปสีดน้ำหมักซอยกันกับป้ารัตน์ มาพี่น้องมา ถ้าเบิ่งผลนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าผลสิออกมาเป็นจังไดในการทดลองใส่น้ำหมักเพราะว่าสวนป้ารัตน์นี่ใส่แต่สารเคมีมาตลอดเลยฉีดยาสุปีสุปีในสวนป้ารัตน์นี่ใส่มาสิบหกสิบเจ็ดปีละตั้งแต่ปลูกยางมามีแค่ปีนี้ล่ะที่บ่ทันได้ฉีดยาจักเที่ย แต่กี้นี่หญ้าขึ้นเขียวบ่ได้พี่น้อง หญ้าขึ้นเขียวปุ๊บพายเป้ใส่เลย สิอยู่ดีปานใดฝนตกตกเปียกๆชื้นๆนี่โอ้ฉีดเองตายแต่ยอดฮอดขี้ดินพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยหญ้า เขียวขึ้นรอบใดก็ฉีดรอบนั่น นี่ล่ะผลการใส่สารดูดซึมตะกี้ตอนเฮาเปิดใหม่ๆเนาะมันก็ออกดีไหลดีอยู่ดอกยางพอดูไปอยู่มาโดนไปโดนมาก็เริ่มมีอาการนี่ล่ะ ป้ารัตน์ก็เลยหันลองปรับวิธีการ ใส่ใหม่ปีนี้ว่าสิบ่ใส่บ่ฉีดเลย สารเคมีบ่ฉีดหญ้าสิปล่อยให้ หญ้าขึ้นแล้วก็ตัดหญ้าเอาพี่น้องจังค่อยมารับชมเบิ่งว่าผลต่อไปมันสิออกมาดีส่ำใดอีกโดนปานใดจังสิเห็นผล ก็จังค่อยมาติดตามเบิ่งไป นำกันลุ้นไปนำกันพร้อมกันกับป้ารัตน์นี่ล่ะเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ป้ารัตน์ก็ฝากไว้เท่านี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า